เส้นงามๆยาวๆสวยๆโอ้ยพี่น้องมื้อนี้เป็นหยัง ยกเอียงก็อยากแต่ดีใส่ตาโอ้ ตายแล้วพี่น้องคะมื้อนี้ดวงบ่ค่อยดีเด้นี่ ดีได้บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ ถ้าซื้อนี่ก็สิบ่ถูก สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตุ๊กแดกขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ค่ะพี่น้องคะแล้วก็ได้พริกทอดมานำค่ะ น้ำยาป่าแบบ หอมปลาร้ามากเลยค่ะทุกคน เติมพริกก่อนค่ะจักหน่อย แล้วก็คน น้ำยาแบบอุ่นๆเลยค่ะพี่น้องคะ แซ่บๆอุ่นๆเฮ็ดมาใหม่ๆใส่เลือดมานำค่ะพี่น้องคะ เลือดแล้วก็ตีนไก่ แล้วก็พริกทอดนี่ เยอะๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน โอ้พริกตุกกระโดดลงแล้วเม็ดนึง บ่ค่อยอยากให้มันถึงน้ำแม่พี่น้องอยากมันบ่กรอบแม่พริกอ่ะ นี่ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะ ยุ้มเส้นนำกันค่ะ แซ่บนัวค่ะทุกคน ใส่ผักกระถินมาค่ะ ผักกระถินมาแจ่ว เดี๋ยวผักแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ตีนไก่ใหญ่ๆล้มปากบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ตีนไก่เปื่อยดีค่ะมื้อนี้ ใส่ตีนไก่ก็สิเป็นมันๆ นัวๆ ปลาร้า เครื่องบินแล่นหลาย <laughs> ทั้งเครื่องบินทั้งรถค่ะพี่น้องคะ ญาติกันแล่นอยู่ หอมพริกทอด ทอดใหม่ๆ ค่ะ หอมพริก ทอดบ่ยาก สมัยนี้ ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ เมนูหมักขนมจีนน้ำยาป่า พี่น้องเอ้ย แจ่วผักหลายๆ แซ่บ พอใส่น้ำมาหลายเด้อพี่น้อง เอาไปซด อร่อย ผักกระถินแล่นไปเก็บฝั่งพู้น คือเก่าค่ะพี่น้อง แล่นไปเก็บสวนฝั่งตรงข้าม ผักกระถินฟรี บ่ต้องซื้อค่ะพี่น้องคะ เฮ้ย หายใจเข้า บัดนี้สมัครเลยพี่น้อง กินน้ำกันค่ะ มึงเปื่อยๆ พี่น้อง ตีนไก่ ตีนอวบๆ เนื้อหลายๆ แซ่บสะใจ ย่านมันดีดใส่ตาพี่น้องค่ะ ต้องค่อยๆ โต๊ะมันอยู่เสมอตาเลยเนาะ <laughs> ว้าว ว้าว ผักดีดน้ำใส่ตา มัน อันหึ่งหึ่งเนี่ยแมงวันไป กวนดีผักแมงวัน เส้นงามๆยาวๆสวยอ๋อพี่น้องมื้อนี้เป็นหยัง ยกเอียก็อยากแต่ดีใส่ตาโอ้ ตายแล้วพี่น้องคะมื้อนี้ดวงบ่ค่อยดีเด้นี่ ดีได้บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ ถ้าซื้อนี่ก็สิบ่ถูก ฮะ น้ำยาป่าปลากระป๋องค่ะพี่น้องง่ายๆเอาปลาโรงงานเฮ็ด ใส่พริกทอดไปด้วย แซ่บนัวพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งใหญ่คักพี่น้องเอ้ย แซ่บ เลือดไก่ น้องเพิ่นเฮ็ดเขียวหวานใส่เลือด ตุ๊กก็เลยเอาเลือดเพิ่นมาใส่น้ำยาป่า เผ็ด เนื้อไก่หลายๆ เนื้อตีนไก่หลายๆ พี่น้อง มันๆ เอ็นกรึบๆ แซ่บ ตีนไก่ก็ลางเทื่อบ่อยากเอามาแทะหลายดอกพี่น้อง มันซ่า ทำเสร็จแล้วแต่ละคลิป กำใหญ่เลย เบิดเสียแล้ว ครับ อิ่มเลยค่ะพี่น้องคะ อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตุ๊กก็พาพี่น้องมากินขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ ใส่พริกทอดมานะคะ มานำค่ะ แล้วก็ผักหลายๆ พี่น้องคะ แซ่บๆ นัวๆ อันนี้น้ำยาจีนแบบนัวๆ ตีนไก่แบบมันกรึบ เอ็นนุ่ม ลุยๆ เลยค่ะพี่น้องคะ เอาละค่ะ ถ้าไผมักเมนูนี้ มักคลิปนี้ ตุ๊กฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ